เออได้จะเดี๋ยวปล่อยเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรกิน
ได้อีกสองตัว
เออหาตัวได้อยู่ ไม่ตอบเลย อย่างนี้พี่ต้องอย่างนี้ ไม่ตอบเลย อย่างนี้พี่ต้องอย่างนี้
ตายแล้วโอ้โหอยู่
โอ้ฉลาดเฮ้ย
เออปลาดุกอะ
อืม ฉลาดตัวใหญ่อยู่
ตัวมันเริ่มเลย
ทอดมันแจ๋วเลย
หลังจากที่นั่งเงียบหลังจากที่นั่งเงียบเหงา
อ๋อ คิดว่าจะมีอีกไหม
ฉลาดต้องตกเลยร้อย
ฮะ
ต้องตั้งทุนร้อย
อุ้ยหน้าดินนั่นแหละ โอ้โหสักเนี่ยห้าตัวนะบอกให้สุดยอด
ตัวมันโคตรใหญ่
อืมเคยได้ป่ะตรงนี้
เคยได้ตัวเล็กเลย วัดมันก็ปากฉีก <laughs> ผมว่าตีปากฉีกเลยอะ ไม่ได้มาอย่างละสายพันธุ์ละ
อืม ไอ้หวายฉลาดมันต้องมีอีกปลาฉลาดถ้ามันมีมันมาเป็นฝูง